ดรกุลยาค่ะ
เออเออใส่ก็ได้ไม่ต้อง
นะคะ
เออ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสำหรับเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์นะคะพอดีอาจารย์เป็นตัวแกนหลักสำหรับเป็นพิธีกรนะคะดิฉันเป็นตัวช่วยเมื่อกี้นะคะท่านเตรียมเต็มที่
นะคะ แต่ตัวช่วยสวยกว่าตัวจริง
ท่านเตรียมเต็มที่ค่ะเฮ้ยเพลงเมื่อกี้มันร้องว่าไงวะ ฉันจะได้ต่อถูกว่ะขอจันแต่ว่าก็ขอขอแบบว่าขอแฟนขอสามีขออะไรให้มันได้แบบว่าตอนนี้เราไม่มีขอจันไว้เผื่อเราจะได้
ขอจาน อ่า แล้วนั่นไงเห็นไหมเนี่ยขออยู่ตั้งนานกินไปขอไป
เงี้ยนะคะ ค่ะแล้วเมื่อกี้ก็เลยได้เลยนะคะ
นักร้องเลยได้ขนาดนี้
ห้าพัน บาทกับขอจันค่ะ
อืม ค่ะ เพลงกำลังเพราะเลยเนาะโอ้อยากฟังเยอะๆอ่ะ
ค่ะ อาจารย์ยืนทางนี้อ่าเพราะว่าหนู
ตัวเองอาจจะอยู่ไหนอยู่ตรงนี้นะตรงนี้สวยแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
นะโอ้เพลง เมื่อกี้เพลงขอจานที่ดูไกลๆนี่ไม่ใช่ละฮะแสงไม่มีนะฮะ เลยดูไกลไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะมีเพลงให้ฟังอีกต้องสี่เพลงนะตัวเองโอ้โหเขาท่ามากเลย เพลงขอจันเป็นเพลงที่น่ารักมากและคนร้องก็น่ารักมากแต่ถ้าจะให้น่ารักเพลงต่อไปสิเพลงขอเพลงอย่างต่ำละห้าพันไม่ว่ากันเลยนะคะท่านนายกจะเดินขึ้นเดินลงท่านจะเดินอย่างสนุกสนานเลยนะมีเพลงอะไรบ้างคะเนี่ย
ได้ค่ะค่ะการขับร้องเพลงต่อไปเพื่อจะไม่ต้องกระท่อนกระแท่นทีละเพลงนะคะคือคือขอความกรุณานิดนึงเถอะค่ะถ้าเกิดจะมอบดอกไม้ดิฉันคิดว่าควรจะมอบดอกไม้หลังจากที่ร้องเพลงเสร็จแล้วดีไหมคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเสียงมันสั่นค่ะ
อ่า
ไมค์เมยมันไปหมดนะคะนะคะแล้วก็วัยของเรามันก็ไม่แบบว่ามันจะต้องอยู่แบบเสถียรน่ะนะคะเพราะฉะนั้นนี่คิดว่าพอร้องเพลงเสร็จแล้วแล้วค่อยมอบดอกไม้กันดีกว่าค่ะนะคะก็ขอความกรุณานิดนึง นะคะ มีอะไรเปล่าคะท่านนายก
อ๋อท่านนายกบอกว่า ท่านนายกบอกว่าขณะนี้เลขาธิการคณะกรรมการเลือกตั้งกำลังนั่งอยู่ที่นี่ ท่านไม่ได้มาเลือกตั้งแต่ท่านจะมาบริจาคเงินท่านผู้ชมนุราวงศ์ค่ะปรบมือให้ท่านค่ะ
ท่านบริจาคมาสองพัน
ว้า ว
บาทค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะสำหรับการขับร้องเพลงต่อไปขอเป็นสี่เพลงติดต่อกันเลยนะคะเพลงแรกค่ะคนนี้ใช่เลยใช่เลยขับร้องโดยคุณรุ่งรัชนีพิลาลาศนะคะตามด้วยดอกไม้ใกล้มือค่ะขับร้องโดยคุณสิริรัตน์สุจริตจันทร์ บทเพลงที่สามนะคะห้วงน้ำลึกค่ะขับร้องโดยท่านอาจารย์พรพิรุณนะคะเพลงสุดท้ายสำหรับช่วงนี้นะคะต้นไม้ของพ่อค่ะจะเป็นการขับร้องหมู่นะคะสำหรับเพลงนี้เป็นเพลงที่เราใช้สรรเสริญพระเกียรติพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะขับร้องนะคะโดยคุณนิติพงษ์หอนาคทำนองและเรียบเรียงโดยคุณครูอภิชัยเย็นพูนสุขนะคะค่ะขอเชิญทุกๆท่านรับฟังรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ